สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ ตอนนี้นาดาก็กำลังจะพาไปตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดรถไฟจ้า ในตัวเมืองอรัญญประเทศนะคะ ไปกันเลยจ้า ถ่ายไปทางนู้นเลย ถ่ายไปข้างหน้าจ้า ไปกันเลยจ้า ไปตลาดนัดนะคะ ไปตลาดนัด ชื่อว่าตลาดรถไฟนะคะ ตลาดรถไฟตอนเย็นค่ะ จะมีทุกวันพฤหัสนะคะ โอ้ ดอกไม้ข้างทางก็สวยๆ ค่ะพี่น้อง ดอกหางนกยูงนะคะ สวยมากค่ะ นู่นนะคะพี่น้อง เราก็มาถึงตลาดนัดตอนเย็นแล้วนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ของขายเยอะแยะเลยค่ะ ผ้ามือสองก็เยอะนะคะ เขาเอามาจากทางตลาดโรงเกลือนะคะ เอามาจากประเทศจีน ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะคะ เขาก็เอาผ่านมาทางกัมพูชาอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ รองเท้า เป็นของมือสองนะคะพี่น้อง เป็นของญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะคะ เยอะเลยค่ะ นี่นะคะพี่น้อง นาดาก็พาชมนะคะ นู่นนะคะ ของขายเยอะมากค่ะ ตลาดนัดนะคะพี่น้อง อันนี้ลูกลำมะไฟนะคะ ลูกมะไฟจ้า นั่นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นยำนะคะ เป็นยำ เป็นส้มตำอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ขาหมูไก่ต้มอะไรก็มีทุกอย่างนะคะพี่น้อง ตลาดนัดรถไฟนะคะ เป็นตลาดนัดรถไฟจ้า เนี่ยค่ะ ตลาดนัดรถไฟนะจ๊ะ รับชมไปพร้อมๆ กันนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นมะนาวแป้นนะคะ จากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาขายถึงอรัญเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปลาร้า ปลาสามรสทอดอะไร ปลาอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกหอยพวกอะไรนะคะ เป็นผักเป็นมันเทศอะไรพวกนี้เยอะเลยค่ะ อันนี้จะเป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนขีดละ 69 บาทนะคะพี่น้อง เขาขายเป็นขีดนะคะ ขีดละ 69 บาทจ้า เดี๋ยวนี้ไม่ขายเป็นกิโลนะคะพี่น้อง ขายเป็นขีดกันแล้วนะคะ ตลาดนัดรถไฟนะคะ ที่อำเภออรัญประเทศจ้า จังหวัดสระแก้วนะคะ อันนี้ขนมหวานค่ะ ถุงย้ายใหญ่นะคะ พี่น้องถุงละ10 บาทนะคะ ขนมหวานค่ะ ของราคาไม่แพงนะคะ ทางนี้ค่ะ ทุเรียนเยอะนะคะพี่น้อง รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ขนมหวานเยอะเลยค่ะ อันนี้เงาะ2 กิโล 100นะคะ เงาะโรงเรียนจ้า2 กิโล 100จ้า อันนี้ก็จะเป็นพวกยำกุ้งสดยำทุกอย่างนะคะเนี่ยค่ะ มีทุกอย่างค่ะยำค่ะ ก็จะมีขนมลงขนมหวานขนมเค้กนะคะ พี่น้อง เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกมะเฟือง ลูกมะยมนะคะ อันนี้เป็นผักกูดค่ะพี่น้อง ผักกูดกำละ20 บาทจ้า งามมากค่ะผักกูดค่ะพี่น้อง กำละ20 บาทเด้อจ้าเด้อผักกูดจ้า ผักกูดไม่แพงนะคะกำละ20จ้า อันนี้เป็นผักก้านจองนะคะกำละ10 บาท เกี๊ยวหมูเด้งนะคะ เป็นเกี๊ยวหมูเด้ง คนก็เริ่มเยอะนะคะ ตอนเย็นคนเลิกงานก็จะมาที่ตลาดรถไฟมันติดอยู่ติดตัวเมืองอรัญเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นปลาทอดนะคะ ปลาแดดเดียวจ้า จานละ50 บาทจ้า มีทุกปลานะคะ จานละ50จ้า วันนี้พาชมตลาดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาย่างนะคะ ปลานิลปลาช่อนค่ะ ปลาย่างนะคะ ปลานิลปลาช่อนจ้า นี่อากาศยามเย็นนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ มีผักสดผักลวกผักจิ้มอะไรพวกนี้นะจ้า นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ชูชิอันละ5 บาทนะคะ ชูชิจ้า5 บาท5 บาทจ้า ชูชิจ้า คือขายถูกแท้อันละ5 บาทจ้า อันนี้เป็นร้านขายข้าวนะคะ อันนี้เป็นหมูอบโอ่งจ้า ไก่อบโอ่ง หมูอบโอ่งนะคะ อันนี้เป็นขนมบ้าบินจ้า ขนมบ้าบิน ข้าวเกรียบปากหม้อ สาคู20 บาทนะจ้ากล่องละ20 บาทจ้า นี่นะคะพี่น้อง ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดจ้า อันนี้เป็นตุ๊กตามือสองนะคะ พี่น้อง เป็นตุ๊กตามือสองจ้า อันนี้เอามาจากจีนจากเอามาจากประเทศจีนประเทศอะไรนู่นนะคะพี่น้องผ่านประเทศกัมพูชามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะคะ พี่น้องของลงของใช้เยอะแยะค่ะ ตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดรถไฟจ้า นี่นะคะพี่น้อง อากาศก็ร้อนร้อนจ้ะพี่น้องเอ้ย รู้ว่าร้อนก็ต้องเดินนะคะ นี่นะคะพี่น้องตลาดนัดนะคะ มาดาก็พาเดินตลาดนัดนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะพี่น้องเสื้อผ้ามือสองเยอะเลยค่ะ ส่วนมากก็จะเอามาจากตลาดโรงเกลือนะคะพี่น้องเขาก็เอาออกมาขายนะคะตัวละ50 บาท20 บาทตัวละ10 บาทนะจ๊ะ เสื้อผ้ามือสองนะคะ ตัวละ20 บาท30 บาทนะคะพี่น้องอันนู้นก็60 บาทกางเกงนะคะ อันนี้ก็เอามาจากญี่ปุ่นนะคะมือสองค่ะเป็นถ้วยชามอะไรพวกนี้นะคะของใช้อะไรพวกนี้นะคะพี่น้อง ตัวละ20 บาท30 บาทเยอะแยะเลยค่ะ ของชิ้นละ10 บาท15 บาทนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะเป็นกระเป๋านะคะกระเป๋าก็เป็นกระเป๋ามือสองนะคะ อันนี้ก็เป็นของเด็กเล่นนะจ๊ะพี่น้อง เป็นกล่องๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ